สวีดัสสวัสดีพี่น้อง มาพ้อกับผมคือเก่า ครัวสองไร่บ่าวเติงพี่น้อง มามื้อนี้แม่เฒ่าซื้อหน้ากากหมูมาย่าง กับจุตับงัว อาหารออเดิร์ฟ เรียกน้ำย่อยสักหน่อย ตับงัวโคขุนนะพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง ไปรับชมกัน อาจจะมีเสียงดังแหน่เด้อพี่น้อง เสียงหม้อกระทะไฟฟ้ามันดังจวดจวดจวดเนี่ย ไปครับ ไปชมกัน
จุตับงัวแซ่บๆ ขมๆ ครับผม
โอ้ บ่ทันถ่าย
แม่เฒ่าซื้อมากินของฟรีอีกแล้ว ถ่ายรูปแป๊บนึง
สี่หก บ่มีหกพอโต
หน้ากากหมูย่าง คำตาเหลือก
แซ่บเสยพี่น้อง
น้ำปลาโต๊ะ ใส่ได้แซ่บหลายนัวหลาย บ่มีโฆษณาหยังเด้อ บอกซื่อๆ
คำตาสวด บ่แซ่บก็มีแต่คนป่วยเท่านั้นแหละ
ตำแตงไทยอุบล ลาวส่องตะอูเด้อพี่น้อง เอาไป ยังบักไม้แซ่บคือเก่าหั่นละ
ขาวได้ล่ะ
เสร็จอันเป็นที่เรียบร้อย ตำแตงย่างหน้ากากหมูพี่น้อง